รีวิวกาชงชาที่ใช้เวลาทำไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้กินแล้ว กาชงชารุ่นนี้สามารถใช้แทนถุงกรองชาได้เลย พอสกัดได้เบสชาตามที่ต้องการแล้วก็ดึงกากชาไปทิ้งได้เลย สะดวกมากๆ กาชงชารุ่นนี้สามารถชงชาเขียวได้ หรือจะชงชาไทยดื่มเย็นๆแบบนี้ก็สามารถทำได้ สำหรับใครที่ชอบดื่มเมนูกาแฟเย็นแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ หรือจะชงสมุนไพรก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เมนูนี้แก้มยุ้ยทำเป็นเมนูอัญชันนมสดค่ะ บอกเลยนะคะว่าสีสวยงามน่ากินมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะได้กาชงชารุ่นนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เติมผงชาหรือกาแฟลงไป จากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ ใช้ช้อนคนผงชากับน้ำร้อนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ปิดฝากาชงชา เสร็จแล้วนะคะ แก้มยุ้ยก็จะพักชาทิ้งไว้ในกาชงชาประมาณ ห้า นาทีค่ะ แก้มยุ้ยจะใช้นาฬิกาจับเวลาจับเวลาไว้ที่ ห้า นาทีนะคะ ในระหว่างรอชานะคะ ก็สามารถไปทำอย่างอื่นรอได้ค่ะ โอเคค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ แก้มยุ้ยก็จะกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อปล่อยชาลงมาค่ะ สังเกตดูสีชาเขียวนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ให้ดึงถ้วยกรองชาออกมานะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ชอบกาชงชารุ่นนี้ตรงที่ว่าสามารถแยกเบสชาและกากชาออกจากกันได้ดีเลยค่ะสะดวกมากๆ และสามารถนำตัวกาแก้วนะคะ มาเป็นแก้วตวงเครื่องดื่มได้อีกด้วยค่ะ สีชาเขียวละมุนน่ากินสุดๆเลย สำหรับใครที่ชอบดื่มชาเขียวนะคะ แนะนำว่าต้องมีกาชงชารุ่นนี้ติดบ้านไว้เลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลย แก้มยุ้ยท็อปปิ้งด้วยวิปครีมเพิ่มเติมเข้าไปอีก ยิ่งดูดีน่ากินมากขึ้นค่ะ ชาเขียวท็อปปิ้งวิปครีม ทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านเลย น่ากินสุดๆ สำหรับใครที่ชอบดื่มชาไทยเย็นนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ทำเหมือนวิธีเดียวกันกับชาเขียวเลยค่ะ สีชาไทยที่สกัดได้นะคะ ก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ รับรองเลยว่าใครที่ใช้ถุงกรองชาอยู่นะคะ เปลี่ยนใจมาใช้กาชงชารุ่นนี้จะต้องติดใจแน่นอนค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลย หรือว่าใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟในตอนเช้าหรือตอนบ่ายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แก้มยุ้ยแนะนำเลยค่ะ กาชงชารุ่นนี้สามารถสกัดกาแฟได้ด้วยนะคะ สกัดออกมาได้เข้มข้นเลยค่ะ เมนูอเมริกาโน่เย็นเนี่ยบอกเลยว่าดื่มตอนบ่ายแดดร้อนๆแบบนี้นะคะ ชื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ ว้าวดูสีสิคะ น่ากินไหมคะ เมนูอเมริกาโน่เย็นเมนูนี้บอกเลยว่าทำง่าย ทำดื่มแล้วนะคะ บอกเลยว่าสดชื่นมากๆเลย แถมไม่อ้วนอีกด้วย กาชงชารุ่นนี้นะคะ นอกจากจะชงชาเขียว ชาไทย หรือกาแฟได้แล้วนะคะ ยังสามารถชงสมุนไพรต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นเมนูนี้นะคะ แก้มยุ้ยนำกาชงชามาสกัดอัญชันค่ะ ทำเมนูอัญชันนมสดค่ะ บอกเลยว่าสกัดออกมาได้สีสวยเข้มข้นน่ากินมากๆเลย เป็นเมนูเครื่องดื่มที่ทำง่ายมากๆ และรสชาติอร่อยหอมหวานมากๆเลย